ครับขอบคุณนะพี่ดวงเดือนนะครับนะ ครับ
เป็ดมา
ผ่านการใช้ทุกขั้นตอนนะครับผ่านตรงไหนถ่ายตรงนั้น
เป็ดใครอยากจะมาสั่งสินค้าก็พิมพ์
<laughs>
มาแล้วมาแล้ว
Official นะคะทุกคน
ผ่านตรงไหน ผ่านตรงไหนถ่ายตรงนั้นนะ
สะอาด
ค่าของตะพล 10,000 บาทของชิดอยู่ 3,000 จ่ายเอ็ม 5,000 <laughs> นี่ค่อยขายเครื่องก้อนนี่ราคาสูง
เสียงบอกว่า
สร้างว่าสันวะหยอกหยอกครับหยอกหยอกนะครับผมก็ <coughs> นะครับก็อย่าลืมนะครับสั่งซื้อนะครับผมนะครับ1ก้อน65 บาทนะครับเอ้ย69 บาทนะครับ
สั่งได้จ่ายตังค์
<coughs> ครึ่งก้อน 3,000 นี้แถมคนถู อ๋อเดี๋ยวแถมไปถูหลังให้
จ่ายตังค์มาก่อนจ่ายตังค์มาก่อนนะ
เก็บไว้เถอะ
ขอบคุณ FC แฮงคุยแฮงมั่นตัวแฮงเมาแฮงมั่นเหรอวะเมามอยเมามอยฮะทุกคน ลองใช้สบู่ TP Honey Soap ดูนะคะเปรตสัมภเวสีทั้งหลายนะคะ เพื่อจะมีคนรักนะคะทุกคนเพราะว่ามันหอม
งั้นเอาเต็มก้อน69
เพื่อความสะอาดนะคะทุกคนอยากสวยอยากหล่อฉันสั่งไปได้นะคะทำความสะอาดผิวกาย ได้แบบสดชื่นสดชื่นนะคะทุกคน TP Honey Soap
ถ้าหนึ่งก้อน
ดูดีขึ้นแน่นอนนะคะทุกคน
ถ้าสองก้อนก็เท่าไหร่นะ7 7 2 14
ใครที่เสียงดังก็เบาหน่อยนะคะทุกคน อันนี้ก็ไปอยู่กับลุงนะคะ FC มานะคะทุกคน
ถ้าสองก้อน138 บาทเนาะ
ขายของอยู่กระไดสว่างจังว่ะโอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวป้าก็จะเตรียมตัวเดินทางนะคะสำหรับรายนี้ก็ฝากด้วยนะคะผลิตภัณฑ์ TP Skin นะคะ สนใจพิมพ์ @TPSkinOfficial นะคะ เบอร์โทรตามนี้นะคะทุกคนนะคะ ตามนี้เลย 092 794 7526 098 565 5266 063 242 5644 นะคะ 092
ต้องมีการเก็บสบู่อ่ะ
58
ว่าจะพูดจะว่ามากกว่าบอกอย่างผม
มารอนานแล้ว ดาด้ายิ้มดาด้ายิ้มโปรยเสน่ห์โปรยเสน่ห์
ไม่รู้จะเลือก
อันนี้โปรยเสน่ห์ดาด้าโปรยเสน่ห์
ไม่ใช่
เอาโปรยโปรย
กุ้ง
เอากล้องลงนิดนึงเอากล้องลงนิดนึงอันนี้โปรยเสน่ห์อันนี้
ยิ้ม
ยิ้ม
มีความประทับใจ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
อย่าบอกอะไร
อ่ะดาด้ายิ้มโปรยเสน่ห์
ดาด้าจ๋า อย่าลืมไทยบ้านนอกนะจ๊ะ69 บาท 69 บาท ถ้าเราโอนนี่ส่งฟรีทั่วไทย
เดี๋ยวเย็นนี้เราไปอาบน้ำ
หนึ่งกำลังใจหนึ่งผลิตภัณฑ์อาบด้วยกันได้แต่ดาด้าอาบตรงนี้เราจะอาบทางนู้น เออ คุยสบู่คนละก้อนหอมหอมไปทั่วโคกหนองนา อย่าบอกใคร69 บาท เราสั่งซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยเรามอบให้ดาด้าเลย ครับอันนี้ซื้อเป็นการส่วนตัวเพื่อวันเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของคุณลุงครับ
ครับ จริง
ครับมอบให้ดาด้า
จริงๆอ่ะ จริงๆก็อย่างที่ไทยบ้านนอกบอกอ่ะยูทูบเบอร์อยู่กับลุงกับป้าเนี่ย30คนหรือ40ช่องเนี่ย
ครับผม ครับผม
ควรจะสั่งช่องละ1ก้อนไปใช้ ผลิตภัณฑ์ถ้าเกิดเราผลิตออกมากี่ครั้งกี่อย่างก็แล้วแต่ ถ้าพวกเราไม่สัมผัสเองตอบไม่ได้
ครับผม
ได้แค่พูด เพราะฉะนั้นก็ต้องซื้อสบู่ไปทูซะ
ถูได้ทุกภาคส่วนใช่ไหมครับ
ถูกครับ
อย่าบอกใคร
คือคุณสมบัติพิเศษของสบู่ คุณสมบัติพิเศษของสบู่ฮันนี่โซฟ หรือของลุงป้าเนี่ย มันใช้กับใบหน้าได้
ครับผม
เพราะสบู่บางอย่างบางยี่ห้อบางอย่างมันจะใช้กับใบหน้าไม่ได้สบู่ที่จะ ใช้กับใบหน้าได้ต้องไม่มีส่วนผสมของน้ำหอม
ครับผม
อะไรก็แล้วแต่เครื่องสำอางที่มีส่วนผสมของน้ำหอมเขาจะจำกัดไม่ใช้เกี่ยวกับใบหน้า อันนี้เป็นความรู้ อย่างหนึ่ง ที่พวกเราควรจะ ก่อนที่จะเอาอะไรแล้วแต่มาใส่ใบหน้าเราเนี่ย อันนี้เป็นความรู้นะความรู้ทั่วไป
ครับผม
ไม่ได้อวดอ้างสรรพคุณอะไรของใคร สบู่ที่ใช้กับใบหน้าได้แสดงว่าสบู่ ชิ้นนั้นๆหรือยี่ห้อนั้นๆ
ครับ
ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอม มันถึงใช้กับใบหน้าได้ นี่คือคุณสมบัติพิเศษของสบู่นะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาเจาะจง
ถ้าสบู่ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ทั่วไปอ่ะ จะราคาแพงขนาดไหนหรือเป็นสินค้าตามท้องตลาดทั่วไปถ้ามีส่วนผสมน้ำหอมอย่าเอามาใส่กับใบหน้า มันจะทำให้เกิดสิวอักเสบ เป็นฝ้าเป็นอะไรก็ว่าไป
ซึ่งโดยปกติทั่วไปถ้าเป็นน้ำหอมเขาก็จะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ด้วย
คุณลุงกำลังพูดถึงสบู่นะคะที่
ใช่ ตัวที่มีส่วนผสมน้ำหอมมันจะมีตัวแอลกอฮอล์ด้วยซึ่งมันจะไปทำลายผิวหน้าเพราะใบหน้าเราจะเป็นผิวบอบบาง
ไม่มีกลิ่นน้ำหอมนะคะสามารถใช้ใบหน้า นะคะ
ใบหน้าคนจะมี ผิวมัน ผิวผสม
ผิวแห้ง
กับผิวแห้ง
โอ้
อันนี้คุณสมบัติของผิวของคนทั่วไป บางคนเป็นผิวผสมก็เรียก T-zone บริเวณ T-zone คือหน้าผาก ตัดลงมาที่ใบหน้าเรียก T-zone แถวเนี้ยมันจะมีความมันพิเศษ ตรงเนี้ยคือ T-zone แถวเนี้ยแถวเนี้ยเขาเรียก T-zone บางเขาเรียกผิวผสม
ครับผม
ถ้าคนเป็นหน้ามันก็จะมันหมดเลยเหมือนกับหน้าไอแนนอ่ะ อันนั้นคนหน้ามันคือมันทั้งใบหน้า
อ๋อ
คนหน้าแห้งก็เหมือนกับยาสมอเนี่ยหน้าแห้ง
อ๋อ
อันนี้ไม่ได้ว่านะยาสมอเนี่ยคนผิวแห้งถ้าให้หมอดูเขาก็จะบอกว่าคนเนี้ยคนผิวแห้ง ปดาคนผิวแห้ง ย่าอาชิ ผิวผสมทีโซนมีความมันสูงเจ้าเหมือนกัน
ของผมนี่
เจ้าหน้าด้าน
โอ้หน้าด้านหน้ามึนนะครับบวกด้วยหน้ามึนครับ ก็ประมาณนั้น
มันเกี่ยวกับผิวไหมเนี่ย
ผมก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ของนี้นะ
อะ ไม่มันเกี่ยวกับผิวไหมนี่
สบู่นี่นะ ฮะ
เกี่ยวกับผิวไหมหน้าด้านเนี่ย
อ๋อถ้า
ไม่เกี่ยวค่ะ
เอ้ย คือ ในลักษณะที่เป็นไอ้มันส่วนมากจะคือ
ตอนนี้บ้านฝนตกค่ะที่นี่ก็ครึ้มค่ะ ที่นี่ครึ้ม
ยังด้านไม่พอนะจะนานาด้วยนะ
อ๋อ อัน นี้ไม่ใช่หน้ามัน หน้าด้านกับหน้ามึงด้วยใช่ไหม
ถ้าใช้สบู่แล้วก็น่าจะเนียนอย่างเดียวเล็ยนะคะ
ก คุณลุงบอกว่าถ้าขายได้10 ก้อนจะพาไปดูหนังนะครับ
โอ้ยเกินแล้วเกินแล้วมันเกมแล้ว
จะพาไปดูหนังนะ
ตั้งมาขึ้นละตั้งมาขึ้นละ เองเลยเนี่ย
อันนี้ค่อยก็พูดไปตาม
อ๋อครับครับ
หลักทั่วไปนะไม่ได้อวดอ้างสรรพคุณอะไรนะอย่าดราม่านะครับ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
ครับ
เป็นข้อมูลพื้นฐานทั่วไป
เป็นข้อมูลพื้นฐานทั่วไปค่ะ
ข้อมูลพื้นฐานทั่วไปครับ ถ้าคนที่เขาขายเครื่องสำอางเขาจะรู้ เพราะว่าเวลาเขาไปขายสินค้าอะไรแล้วแต่ เขาจะเป็นสินค้าที่ไปเปิดใจลูกค้าที่ถูกกับใบหน้าแล้วก็ผิวของลูกค้านั้นๆพวกเราก็เหมือนกันถ้าจะโฆษณาขายอะไรก็แล้วแต่ ต้องดูที่คุณสมบัติเขาด้วย อย่างของลุงของป้าเนี่ย Honey Soap เนี่ย คือมันใช้กับใบหน้าได้ เราก็บอกได้ว่าใช้กับใบหน้าได้ นะ มีส่วนผสมหลักๆก็คือน้ำผึ้งกับน้ำมันมะพร้าว coconut oil ก็คือน้ำมันมะพร้าว อย่าลืมนะว่าน้ำมันมะพร้าวกว่าเขาจะสกัดมาเป็นน้ำมันมะพร้าวได้ใช้กรรมวิธีหลายอย่างเนาะ จะเคย กวนข้าวทิพย์ไหม
สมัยโบราณเราก็น้ำมันมะพร้าวไปทำนี้
เคย กวนข้าวทิพย์ไหมย่าที่
เพื่อน
เคยค่ะ
เวลาเรากวนข้าวทิพย์เนี่ยอันนี้เคยทำอะเนาะเคยทำ
ค่ะ
น้ำมะพร้าวหัวกะทิมะพร้าวที่เราเหลือจากการทำพวกข้าวทิพย์อ่ะ เขาจะมากวนในกระทะใหญ่ตะกั่ว
เคยทำแล้วค่ะ
ค่ะ น้ำมะพร้าวที่เราเห็นเป็นกะทิน่ะอันนั้นไม่ใช่น้ำมันมะพร้าวนะ
ค่ะ
น้ำมันมะพร้าวเราต้องกวนเคี่ยวจนมันเป็น น้ำมันมะพร้าวที่มันลอยตัวขึ้นมาใช่ป่ะย่าไอ้
มันจะอยู่ด้านบนใช่ไหม
แม่ไทยบ้านน่าจะรู้จักใช่ครับ กว่าจะได้นะ
คล้ายๆกับเขาทำมะพร้าวแก้วนะ
จะหอมมากเลยนะคะน้ำมันมะพร้าวนี่
ก็จะมีน้ำมันออกมา
น้ำมันมะพร้าวจะมีนิดเดียวเองถ้ามันอันนั้นเคี่ยวเสร็จลุงก็เคยทำผมก็เคยทำ
หอมมาก ค่ะ
น้ำมันมะพร้าวอ่ะอู้ยกว่าจะได้
กระทะหนึ่งได้แค่ขวดเดียว
ค่ะ